สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้ว มื้อนี้เข้าครัวพี่น้อง เดี๋ยวมีแนวสิให้เบิ่ง มื้อนี้ เมนู สามกระป๋องจ้ามาเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกิน มาตามมาเลยพี่น้อง มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า เดี๋ยวรอกระทะฮ้อนจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวจ้ะเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งว่าแม่นหยัง หลักๆกะ ปลากระป๋องละจ้ะมื้อนี้สามกระป๋อง วัตถุดิบง่ายๆจ้ะมื้อนี้ ใส่น้ำมันจ้ะบัดนี้ สามกระป๋องก็ได้หลายเติบจ้ะ พี่น้องว่ามันสิเป็นหยังถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเป็นตากินบ่ ถ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าใส่เบิดเลย กระเทียมใส่จ้ะ เจียวกระเทียมให้หอม เจียวให้หอมเลยจ้ะกระเทียม เอาจนว่ามันหอมพุ่นละ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหอมแล้วจ้ะกระเทียมของเฮาก็ได้ เมนูนี้เฮ็ดยามใดเบิดยามนั้นเด้อจ้ะบ่มีเหลือ กินกับข้าวเจ้ากินกับอันนี้ แซ่บคักจ้ะ ผักหลายๆนี่แซ่บคัก พี่น้องก็สิคิดว่าเมนูหยังวะกินฮอดกับผักว่าซั่น ถ้าเบิ่งจ้ะถ้าเบิ่ง แซ่บนัวครัวข่อยก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้าสมรพาเพลินพาเฮ็ดไปทั่วล่ะ เฮ็ดแนวกินนี่ถนัดจ้า แต่ว่าหันในไปกินให้เบิ่งนี่บ่ปานใด ถนัดเรื่องเฮ็ดแนวกิน หอมจ้าหอมแล้วหอมแล้วเดี๋ยวให้มันเหลืองอีกจักหน่อย หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ระหว่างที่เฮารอกระเทียมเหลืองเราก็มาเปิดปลากระป๋องรอจ้า ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว โอเคเลย ใส่ไข่น้ำจ้า ใส่ไข่ก่อนอันดับแรก 3กระป๋องสิใส่ไข่6หน่วยจ้ะ2หน่วยต่อ1กระป๋อง มันสิพอดีมันสิลงตัวแซ่บๆ แซ่บนัวคั่วข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆก็แซ่บจ้ะ เฮ็ดง่ายๆพร้อมเด้อพี่น้องบ่ยากเด้อ คนจ้ะคน ปลากระป๋องเฮ็ดได้หลายเมนูเด้อจ้ะบ่แม่นว่าแต่ยำแต่เปิดกินซื่อๆจังซั่นแกงจังซั่น อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตเลยจ้ะในครอบครัวนี่ เฮ็ดกิน ทุกอาทิตย์ อย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละ1ครั้งน่ะได้กินแท้ๆมันก็สิวนมาเป็นรอบของมันน่ะนะ เฮ็ดยามใดเบิดยามนั่นล่ะ จ้าไข่เฮาก็เริ่มสุกแล้ว เห็นแล้วจ้าสุกแล้วสุกแล้ว ปลากระป๋องจ้าบัดนี้ ลงไปเลยวัตถุดิบหลักของเฮา3กระป๋องจ้าจัดเต็ม มักยี่ห้อนี้นะจ้าเด้อผู้ใดมักยี่ห้อใดก็เฮ็ดยี่ห้อเจ้าของมักก็จ้า กินกับข้าวเจ้าแซ่บหลายพี่น้องข้าวเหนียวคุยก็ดี จักให้มันมุนจ้าจักให้มันมุน ให้มันเนียนเข้าหากัน คนให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ หอมเด้จ้า จักไปจ้าจักไป คนจนเละบุละพี่น้อง หอมบ่พี่น้องหอมบ่ เมนูนี่เฮ็ดยามใดเบิดยามนั้นเด้อจ้ะเฮียนนี่ เพราะว่าข่อยเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียว มันก็ต้องเบิดอยู่แล้วเนาะ เรียบร้อย ใส่น้ำปลาจักหน้อยจ้ะ ชูรสจักหน่อยเด้อจ้ะเด้ออย่าใส่หลาย ใส่นี่ไปหน่อยนึง พอ ซอสจ้ะ ตอนนี้ก็คือ ผัดไปเรื่อยๆจักหน่อยจ้ะ ปิดแก๊สจ้ะพี่น้องปึ๊บ ใส่พริกป่นจ้ะบัดนี้ พริกป่นแล้วแต่มักเด้อมักหน่อยมักหลายมักเผ็ดมักหยังก็ว่ากันไป คนจากคน ปลากระป๋องมันบ่ต้องปรุงหลายจ้ะเพราะว่ามันมีรสชาติของมันอยู่แล้วเนาะถ้าเราปรุงหลายมันสิเสียรสชาติของปลากระป๋องจ้ะ คนให้มันเข้ากัน เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่บักพริกนี่เข้าไปลูกโดด ลงไป ต้นหอมผักชีจ้ะใส่ลงไป เรียบร้อยแล้ว เมนูนี้เป็นน้ำพริกปลากระป๋องจ้ะบ่แม่นป่นเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดเป็นน้ำพริกปลากระป๋อง กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวตุ้ยก็แซ่บจ้ะผักต้มก็ดีผักสดก็แซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ เรียบร้อย น้ำพริกปลากระป๋องจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำพริกปลากระป๋อง กินกับผักสด ผักของเฮาล้นจานเลยจ้าผักอะ ผักก็มีผักกาดหินมีสะระแหน่ ตอนนี้ก็เป็นกระถินจ้า แล้วก็บักแตง เดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่ง ล้นเลยจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ เป็นตาแซ่บป่ะจ้านี่ เต็มถ้วยเลยน้ำพริกปลากระป๋องจ้า แซ่บนัวครัวข่อย ผักตุ้ยจ้ะพี่น้องผักตุ้ย เอาผักตุ้ย แซ่บ กินกับข้าวเจ้าเข้ากันเข้ากัน